คุณผู้ชมคะเช้านี้ชวนพูดคุยเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยอยู่ตรงพื้นที่ไหนอากาศเป็นยังไงร้อนไหมหรือว่าฝนตกอย่างที่กรุงเทพมหานครหยุดตกมาประมาณสัก2วันแล้วถูกต้องไหมคะพื้นที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างดิฉันอยากจะพาไปดูพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยที่จังหวัดลำปางปรากฏว่าฝนตกลงมาหนักคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าทะเลโคลนเลยค่ะคือโคลนเนี่ยมันไหลมาปิดถนนเลยค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นให้ดูเส้นทางนี้ก่อนค่ะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าไปยังบ้านปางต้นหนุนหมู่ที่10ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองจังหวัดลำปางถูกน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนค่ะมันถล่มลงมาทับเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านแต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่จุดเดียวนะคะที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าชุมชนบ้านแม่จอกบ้านม่อนวัดถนนก็ถูกตัดขาดเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามีทะเลโคลนค่ะหินแล้วก็ท่อนซุงขนาดใหญ่ปิดทับเส้นทางยาวหลายร้อยเมตรพอมันยาวหลายร้อยเมตรถึงแม้ว่าจะเป็นระยะทางที่ไม่ไกลแต่ว่ามันสัญจรไม่ได้นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณสัก10วันแล้วเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีชาวบ้านที่ติดอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย 25-30 หลังคาเรือนค่ะทั้งหมดยังปลอดภัยดีโดยจะมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดที่สามารถจอดรถได้แล้วก็ให้ญาติๆหรือว่าคนรู้จักเนี่ยเดินข้ามมาค่ะมารับส่งสิ่งของแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งไป ตอนนี้ค่ะเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางทราบเรื่องแล้วแล้วก็ได้มีการออกประกาศด้วยนะคะว่าเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแต่ว่าการเข้าพื้นที่ยังคงติดขัดเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเปิดเส้นทางเพื่อให้นำเครื่องขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้ค่ะ ไปดูต่อกันอีกหนึ่งจุดค่ะจุดนี้มีการกำลังจะเคลียร์พื้นที่เคลียร์เส้นทางก็คือบ้านแม่แจ่มหมู่ที่1ตำบลแจ้ซ้อนหลังมีดินสไลด์ต้นไม้หักโค่นก้อนหินเนี่ยมันหล่นลงมาปิดทับเส้นทางไหลทางชำรุดทรุดตัวด้วยไม่ต่ำกว่า50แห่งระยะทางประมาณสัก5กิโลเมตรค่ะ เหตุการณ์ดินถล่มปิดทับเส้นทางเกิดมาได้ประมาณสัก2สัปดาห์แล้วแต่ว่าการเคลียร์เส้นทางค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อย่างลำบากเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เนี่ยเป็นเส้นทางสูงชันแล้วก็โค้งด้วยตลอดเส้นทางไปเลยรวมทั้งมีฝนเนี่ยตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดดินสไลด์เพิ่มขึ้นตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานอย่างมากโดยมีเครื่องจักรของหมวดทางนะคะเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
อ๋อ อันนี้จะเก็บงานไปเรื่อยครับเพราะว่ายังหลายจุด
ไปต่อกันที่ภาคเหนือเจอผลกระทบจากฝนตกหนักแต่ว่าภาคใต้เจอผลกระทบจากคลื่นลมแรงค่ะนอกจากจะส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์ล่มกลางทะเลเรือออกไปหาปลาไม่ได้แล้วยังทำให้ไม่สามารถนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลไม่ได้อีกด้วย สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินค่ะเขาบอกว่าต้องอนุมัตินะคะมีการบินค่ะโดยเฮลิคอปเตอร์พยาบาลกองทัพภาคที่4นำผู้ป่วยชาวเลที่มีภาวะช็อกติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็หายใจเหนื่อยหอบจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลต้องทำแบบนี้ค่ะขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะไปส่งยังโรงพยาบาลในจังหวัดสตูลแทนเพราะว่าหากเดินทางโดยใช้เรือเนี่ยระยะทางมันไกลประมาณสัก80กิโลเมตรประกอบกับมีคลื่นลมแรงมากทำให้อาจจะต้องเดินทางประมาณ3ชั่วโมงอะค่ะแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับตัวผู้ป่วยด้วย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีเจ้าหน้าที่สามารถนำผู้ป่วยไปถึงกองร้อยตชดที่ 436 อำเภอเมืองสตูลแล้วก็มีรถฉุกเฉินมารับตัวส่งไปโรงพยาบาลค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของฝนตกหนักนี่อาจจะต้องระวังกันไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนี้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนี่อาจจะต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงนะครับไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนี้เช่นเดียวกันนะครับ